ขอบคุณสำหรับที่เชิญมาแล้วก็ข้อมูลที่ได้ฟังนะคะวันนี้ ในฐานะกรรมการสิทธิ์นะพี่คิดว่าการที่ชาวบ้านมาชุมนุม นะเป็นสิทธิ์เต็มที่นะคะมีสิทธิ์เต็มที่นะคะตามรัฐธรรมนูญนะคะนี่เป็นประเด็นที่หนึ่งแล้วก็ที่จริงแล้วชาวบ้านที่มานั่งอยู่วันนี้ก็ถือว่าเป็นนักปกป้องสิทธิ์ เพราะว่ามีปัญหาเนาะแล้วก็สิ่งที่ชาวบ้านพยายามที่จะทำจริงๆแล้วก็อยากจะ ทำให้มันเกิดความเป็นธรรมในสังคมนะนี่เป็นเรื่องที่ต้องต้องชื่นชมนะในบางส่วนดิฉันก็คิดว่า จริงชาวบ้านก็ทำหน้าที่แทนกรรมการสิทธิ์เยอะอยู่เหมือนกันนะคะที่มาวันนี้เนี่ยเพราะว่าพีมูฟเนี่ย แก้ปัญหารายเคสมาได้ไหมสองสามร้อยกรณีเนี่ยมายาวนานแล้วสิบสิบสิบสองปีแล้วเนี่ยอันนี้มัน
ค่ะ
ตอนนี้พอจะรวมเป็นนโยบายสาธารณะเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นความก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่งเพราะว่าวันวันหนึ่งเราแก้ปัญหารายรายเคสรายคนเนาะแต่ตอนนี้เราอยากจะแก้ปัญหาทั้งเข่งแล้วนะไม่เพราะว่าจริงๆแล้วกรรมการสิทธิ์ก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะคะมีเรื่องร้องเรียนรายเคสรายกรณีนี้เยอะแล้วกรรมการสิทธิ์ก็พยายามที่จะดูว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับนโยบายและกฎหมายตัวไหนและกรรมการสิทธิ์ก็มีทีมที่ทำเรื่องกฎหมายนโยบายด้วยนะคะเช่นว่าเรื่องที่ดินร้องมาทุกทุกสัปดาห์ที่เราพิจารณาเรื่องสิทธิสถานะนี่นะพี่เข้ามาเป็นกรรมการสิทธิ์ปีที่สอง
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนตอนแรกๆเขาบอกว่ามีเรื่องร้องเรียนปีละห้าร้อยเรื่องแต่พอตอนกรรมการสิทธิ์ชุดใหม่เนี่ยเรื่องร้องเรียนปีละพันเรื่องสองปีสองพันเรื่องเป็นเรื่องปัญหาสิทธิสถานะเสีย
ค่ะ
ประมาณเกือบห้าร้อยเรื่อง นะทุกสัปดาห์แก้ปัญหาเรื่องนี้แล้วก็เรื่องปัญหาความไม่เป็นธรรมความยุติธรรมเรื่องเกี่ยวกับตำรวจก็มีมาเยอะเพราะฉะนั้นในแง่ของกรรมการสิทธิ์เองเราก็คิดว่าปัญหาเชิงระบบปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ยมันต้องแก้ที่จริงสอดคล้องกับที่พีมูฟกำลังทำอยู่นะก็คือว่านอกจากว่ากรรมการสิทธิ์จะคุ้มครองรายเคสจะพิจารณาพิจารณารายกรณีแล้วตอนนี้เราก็พยายามที่จะทำเรื่องที่เป็นเชิงระบบเชิงนโยบาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเรื่องไหนที่กรรมการสิทธิ์เสนอแนะนโยบายได้กรรมการสิทธิ์ก็จะทำทันทีนะคะเราก็มีทีมที่เสนอแนะนโยบายเพราะงั้นคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญคือเรื่องที่ชาวบ้านเล่ามาทั้งหมดมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันไม่ได้แก้และมันสะสมมานาน
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงหลังๆในกรรมการสิทธิ์ก็เห็นว่าความล่าช้าก็ถือว่าละเมิดสิทธิ์ความล่าช้าความไม่เป็นธรรมก็ถือว่าละเมิดสิทธิ์นะคะอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าที่จริงแล้วอาจารย์ประเวศท่านก็บอกว่าปัญหาเชิงโครงสร้างมันเป็นปัญหาความรุนแรงชนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่เราต้องช่วยกันแก้ไขนะคะ
ค่ะ
ประเด็นที่กรรมการสิทธิ์ทำได้นอกจากว่าแก้รายเคสแล้วแล้วก็ทำข้อเสนอต่อรัฐบาล ที่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเชิงระบบทั้งเสนอครม.เสนอรัฐสภาเสนอกฎหมายเสนอทุกอย่างแล้วก็ในบางประเด็นเราก็ตั้งถามตั้งประเด็นถามไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ให้ตอบมาที่กรรมการสิทธิ์ด้วยซึ่งอันเนี้ยคิดว่าประเด็นกรณีทั้งสิบกรณีที่ที่ที่พวกเรา
ค่ะ
รวบรวมกันอยู่เนี่ยกรรมการสิทธิ์ก็ติดตามนะกรรมการสิทธิ์ตามมาตั้งแต่วันแรกที่ที่มาชุมนุมนะคะแล้วก็ทุกการชุมนุมกรรมการสิทธิ์ก็จะมีทีมที่จะติดตามถึงไม่มาเองก็ก็จะมีทีมมาติดตามว่ามีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็อีกการหนึ่งที่จะใช้กรรมการสิทธิ์เป็นเป็นอะไรนะเป็นตัวกลางในการที่จะพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ที่สามารถทำได้แล้วก็ เรื่องนโยบายสาธารณะกรรมการสิทธิ์ก็จะมี สมัชชาสมัชชาสิทธิมนุษยชนนะคะซึ่งก็หยิบยกประเด็น ขึ้นมาเพื่อทำเป็นนโยบายสาธารณะนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีเรื่องสิทธิสถานะเรื่องสิทธิที่ดินเรื่องทรัพยากรและอีกหลายเรื่องนะคะห้าหกประเด็นที่ทำร่วมกันกับภาคีความร่วมมือก็เลยอยากจะบอกว่าประเด็นต่างๆเนี่ยเป็นประเด็นที่กรรมการสิทธิ์สนใจแล้วก็ติดตามนะคะแล้วก็เราก็พยายามที่จะผลักดันในเชิงนโยบายนะคะหลายประเด็นที่หลายๆท่านพูดมาคิดว่า การขับเคลื่อนนโยบายมันก็คงจะต้องใช้หลายทางหลายๆแนวทางนะคะทั้งทางพรรคการเมืองทั้งส่วนราชการแล้วก็องค์กรอิสระที่จะช่วยสนับสนุนให้พี่น้องสามารถขับเคลื่อนเชิงนโยบายได้แต่ในฐานะคนที่มีประสบการณ์ทำงานกับชาวบ้านมา สามสิบปีนี่ก่อนที่มาเป็นกรรมการสิทธิ์เนี่ยคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ย มติครม.หรือกลไกต่างๆมันก็ไม่ใช่ยาหม้อใหญ่ที่ออกมาแล้วจะแก้ปัญหาได้ถ้าพี่น้องเครือข่ายคนไทยพลัดถิ่น มีประสบการณ์ใช่ไหมคะพอกฎหมายออกมาแล้วตอนนี้สิบปีแล้วยังคืนสัญชาติให้คนไทยพลัดถิ่นได้ไม่ครบเพราะประเด็นที่สำคัญที่สุดคือความเข้มแข็ง ของเครือข่ายนะคะที่จะต้องมาร่วมกันติดตามเหมือนที่หลายๆท่านพูดไปแล้วติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เกาะติดแล้วก็ตอนนี้ก็คือกรรมการสิทธิ์ในหลายๆประเด็นกรรมการสิทธิ์ก็ช่วยติดตามด้วยคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญนะคะของของของการที่จะสามารถทำให้เราสามารถแก้ปัญหาไปได้เพราะว่าปัญหามันมีหลายประเด็นและมันมีความละเอียดอ่อนในแต่ละประเด็นอาจจะไม่เหมือนกันนะคะก็เลยจะบอกว่าจากประสบการณ์แล้ว ตัวชี้ขาดก็ยังอยู่ที่ อยู่ที่ความเข้มแข็งของเครือข่ายนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามก็เห็นใจมากๆนะคะว่าพี่น้องมาที่นี่เนี่ยก็ใช้พลังเยอะใช่ไหมคะใช้งบประมาณใช้ทรัพยากรเยอะก็อยากจะพูดเสียงดังๆไปถึงรัฐบาลเหมือนกันว่าพรุ่งนี้ควรจะนำประเด็นของพี่น้องเข้าไปในที่ประชุมก็ได้ข่าวว่าวันจันทร์จะมีการประชุม นัดพิเศษของครม.นะคะซึ่งอาจจะมากกว่าปัญหาเรื่องนี้แต่ก็ก็อยากให้นำเข้าไปแล้วก็อยากจะเรียนต่อรัฐบาลว่าก็เป็นหน้าที่ของกรรมการสิทธิ์เหมือนกันที่จะต้องติดตามนะคะว่ารัฐบาลหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้แก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหรือไม่อย่างไรมีหลายกรณีที่กรรมการสิทธิ์มีมติไปแล้วนะคะเช่นกรณีบางกลอยนะคะกรณีหลายๆพื้นที่สร้างอ่างเก็บน้ำสร้างเขื่อนหรือว่ากรณีเมกะโปรเจกต์ต่างๆเนี่ย กรรมการสิทธิ์ก็มีนโยบายมีมติไปแล้วแล้วก็กรรมการสิทธิ์ก็ติดตามนะอันนี้ก็ก็จะเป็นประเด็นแต่ถ้ามีเคสไหนที่เดือดร้อนแรงๆรุนแรงมากๆกรรมการสิทธิ์ก็อาจจะสามารถที่จะเสนอเพื่อคุ้มครอง
ค่ะ
สิทธิมนุษยชน
ค่ะ
ก่อนในเบื้องต้นได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นบทของกรรมการสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ อันนั้นคือในกรณีเร่งด่วนนะคะ ในส่วนของกรณีเร่งด่วน
ใช่ค่ะ